ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ทุกท่านทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะ ท่านผู้ชมคะ สำหรับมื้อนี้แอดมีตัวเลขแนวทางเด็ดๆดังๆ ให้ท่านผู้ชมได้ไปชมกันเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางของลุงหมานกับของเซียน 179 ก่อนอื่นสิไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของลุงหมานกับเซียน 179 มาเบิ่งตัวเลขประจำวันก่อนเนาะค่ะเนาะ หลายท่านหลายคนก็อาจจะยังบ่มี หลายท่านหลายคนก็มีแล้วนะคะ มีแล้วก็บ่เป็นหยังนะคะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางประจำวันนะคะ ให้ท่านผู้ชมได้นำไปเป็นข้อมูลในการวิเคราะห์ตัวเลขเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าตัวเลขแนวทางนี้มีตั้งแต่อดีต มีตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายมาแล้วนะคะ ที่เป็นตัวเลขแนวทางประจำวัน ละบาดนี้ตัวเลขแนวทางนี้บ่เคยหลุดค่ะท่านผู้ชมค่ะ บ่เคยหลุด เข้ามาตลอด เพราะฉะนั้นเอาตัวเลขแนวทางนี้ไปเปรียบเทียบกับเลขที่ท่านผู้ชมไปเฮ็ดการบ้านเนาะค่ะเนาะ จันทร์พุธศุกร์มีตัวใด และเลขฮานอยประจำวันนี่มีตัวใด เฮาสามารถที่สินำตัวนี้ไปเปรียบเทียบแล้วก็คัดกรองได้นะคะ เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอเลย อันนี้เป็นประจำชุดใหญ่ อันนี้ชุดที่ตัดออกมาแล้ว อันนี้เป็นตารางประจำวันเนาะค่ะเนาะ สำหรับนำมาวิเคราะห์ตัวเลขอีกเทื่อหนึ่ง ท่านผู้ชมเบิ่งไปก่อนก็ได้ ผู้ใดที่บ่ทันได้ฮู้จักว่าเฮ็ดจั่งใดเจ๊นาง ตอนแรกเจ๊นางก็บ่ทันได้ฮู้จัก เฮาก็ต้องเฮ็ดการบ้านเนาะค่ะเนาะ เบิ่งไปเรื่อยๆ วิเคราะห์ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็จะเชี่ยวชาญเองค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอา เล็กๆน้อยๆจากเจ๊นางเนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เป็นเลขมงคลประจำวันนะคะ เป็นเลขมงคลประจำวัน ที่ท่านผู้ชมบ่ควรพลาดนะคะ นี่ค่ะ วันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์ วันเสาร์ เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอเลยค่ะ ท่านผู้ชมคะ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของลุงหมานกับของพ่อพรหม ของลุงหมานกับของพ่อพรหมเนาะค่ะเนาะ เปรียบเทียบกันว่าตัวเลขแนวทางเพิ่นคือกันบ่ หรือสิเป็นตัวใด งวดที่แล้วของลุงหมานก็เข้าเป็นตัวรูดตัววิ่งเนาะค่ะเนาะ ลุงหมานเข้าตัวรูดตัววิ่ง ตัวเลขแนวทางของ FC ขอนแก่นยังบ่มา ลุงหมานเพิ่นวิ่งรูดที่ 4 กับ 5 ก็เข้า 4 ค่ะ งวดที่แล้ว งวดนี้ นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ งวดนี้ลุงหมานให้ 9 กับ 8 นะคะ ให้ 9 กับ 8 ลุงหมานบอกว่าให้ 9 กับ 8 ลุงหมานว่าเน้น 8 48 58 49 59 เลขชุด 3 ตัว 952 852 เลขบน 52 กับ 42 เพิ่นว่าประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางของลุงหมานเนาะ เมื่อคืนว่าจะคุยกับลุงหมานกับแบตเบิด เลยบ่ได้คุยกันนะคะ เดี๋ยวมื้อแลงหลังหวยลาวพัฒนาออกคุยกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ กับลุงหมานบ่ได้คุยกันโดนแล้ว แต่ว่าผู้ใดที่จะเข้าไปอยู่ในไลน์กลุ่มลุงหมานให้ตัวเลขแนวทางทุกอย่าง บ่ว่าสิเป็นฮานอย บ่ว่าสิเป็นกาชาด บ่ว่าสิเป็นลาวสตาร์ บ่ว่าสิเป็นลาวสามัคคี แล้วก็ตัวเลขอีกอย่างลุงหมานให้หลายอย่างค่ะท่านผู้ชมค่ะ อยู่ในกลุ่มไลน์เด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ ตัวเลขแนวทางเพิ่นให้แค่สองสามชุดนะคะ อย่างเยอะไม่เกินสี่ชุด แล้วก็ตัวรูดตัววิ่งนะคะ เพราะฉะนั้นผู้ใดอยากเข้ากลุ่มช่วงนี้ฟรี ฟรีค่ะท่านผู้ชมค่ะ โปรโมชั่นจนฮอดสิ้นเดือน เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมฟ้าวมา ฟ้าวมาเข้ากลุ่มเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเป็นกลุ่มที่มีรายได้ตลอดวันนะคะ ทุกวันนะคะ แล้วก็ลาวพัฒนาจันทร์พุธศุกร์ คำนวณสด ตัวเลขสดๆ ตั้งแต่เช้าฮอดดึกนะคะ ปู่ อาจารย์ตองหก อาจารย์แป๋ว แม่เพชรร้อยล้าน ลุงหมานเนาะค่ะเนาะ เอาผู้ใดสนใจก็ทักเข้ามานะคะ อยู่เทิงในช่อง YouTube พร้อม ในกลุ่มไลน์พร้อม ในกลุ่มไลน์คือประจำวันทุกวันค่ะท่านผู้ชมค่ะ หารายได้ประจำวันเนาะค่ะเนาะ เอาต่อไปของพ่อพรหม ตัวเลขแนวทางของพ่อพรหมนะคะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางของพ่อพรหม ตัวเลขแนวทางพ่อพรหมให้เจาะมาเลย มี 93 94 95 73 83 46 81 91 92 85 17 57 ชุดวินก็คือเลขประจำวันเนาะค่ะเนาะ วันจันทร์มี 952 30 ให้ระวัง 9 กับ 5 ตัวระวังนี่มาทุกครั้งนะคะ มาทุกครั้ง บ่มานำกันสองตัวก็มาตัวใดตัวหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็พิจารณาอีกเทื่อหนึ่ง เพราะว่าตัวเลขแนวทาง เลขประจำวันนี่บ่เคยหลุด ท่านผู้ชมก็วิเคราะห์เฮ็ดการบ้านอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เอาตัวเลขแนวทางให้เห็นทั้งสองอาจารย์แล้วแคปหน้าจอเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ แคปหน้าจอเลยนะคะ ตัวเลขแนวทางของ FC ขอนแก่นยังบ่มานะคะ เพราะฉะนั้นก็ท่านผู้ชมก็เอาตัวเลขแนวทางของพ่อพรหมกับของลุงหมานไปก่อน ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคหมานร่ำรวย อย่าเจ็บอย่าจนเนาะค่ะเนาะ เข้ามาพบเจอคลิปนี้แล้วก็ขอให้ อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้แอดเพื่อเป็นการส่งเสริม เพื่อเป็นการให้ขวัญและกำลังใจให้แอดเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เพื่อบ่ได้พลาดในการติดตามตัวเลขแนวทางข่าวสารใหม่ๆ ตัวเลขเด็ดๆ จากทางช่องนะคะ ตัวเลขแนวทางช่วงนี้นะคะ ที่แอดเอาลงไปแล้วกับท่านผู้ชมติดตามเรื่องเลขรัฐบาลไทย เพิ่นเข้ามาแล้วห้างวด เป็นล็อกเงิน เป็นล็อกของอาจารย์มีที่มา หลายคนทักมาว่าแอดงวดที่แล้วแอดคือให้ 17 27 37 อันนั้นเป็นของอีกอาจารย์หนึ่งเนาะค่ะเนาะ เป็นของอีกอาจารย์หนึ่ง อันนี้เป็นของอาจารย์มีที่มานะคะ เป็นของอาจารย์มีที่มา เพิ่นได้มาแล้วห้างวด งวดนี้แอดเอาลงให้ท่านผู้ชมได้ฮู้จักนำ สิเป็นจั่งใด ภาวนาไปพร้อมๆ กันเนาะค่ะเนาะ อธิษฐานบุญเอาว่าตัวเลขแนวทาง ขอให้เข้า ขอให้ปัง ขอให้เฮง ทุกมื้อวันที่ 1 วันที่ 16 เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ อันนั้นคือเป็นล็อกเงินนะคะ สำหรับมื้อนี้ ลาวพัฒนาก็ขออธิษฐานคือกัน ว่าให้ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาที่อาจารย์ทุกอาจารย์ให้มา ขอให้ติดหนึ่งในนั้นเนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชมก็พิจารณาตามความเหมาะสมนะคะ อย่าให้เดือดร้อนเจ้าของ อย่าให้เดือดร้อนผู้อื่น สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ คลิปตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของพ่อภูมิกับของลุงหมาน ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ